คนที่เจ็บป่วยเนี่ยเวลาป่วยกายแล้วเนี่ยเขาจะป่วยใจด้วย ความท้าทายของเราอย่างมากเลยคือคนคนเดียวกันแต่มาในแต่ละวันไม่เหมือนกัน คือเขาต้องการความช่วยเหลืออย่างรีบด่วน เพราะฉะนั้นความอดทนสำคัญ ความเชี่ยวชาญและความรู้ในวิชาชีพต้องแม่น
เมื่อเราเจ็บป่วยและเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล แพทย์จะทำหน้าที่วินิจฉัยและทำการรักษาตามอาการของโรคด้วยวิธีการต่างๆ หลังจากนั้นจะมีผู้ช่วยมาทำหน้าที่ดูแล สังเกต ซักถาม บันทึกอาการ และให้ยาตามเวลา คอยให้คำแนะนำและดูแลเราเช่นนี้ทั้งวันทั้งคืน ตลอดระยะเวลาที่เข้ารับการรักษา พวกเขาช่วยบรรเทาและทำให้เราผ่านพ้นช่วงเวลาแห่งความทุกข์ทั้งกายและใจไปได้ด้วยดี
สิริกรโรจน์ธรรมรัตน์นะคะ ปฏิบัติงานเป็นหัวหน้าพยาบาลที่หน่วยรังสีมะเร็งวิทยาโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ค่ะ
คุณสิริกร โรจน์ธรรมรัตน์ พยาบาลผู้เชี่ยวชาญด้านรังสีรักษา ด้วยผลงานวิจัย และให้ความรู้ด้านรังสีรักษาแก่โรงพยาบาลอื่นทั่วประเทศ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งหัวหน้าพยาบาลหน่วยรังสีรักษา โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลอันดับหนึ่งใน 13 แห่งของประเทศที่ให้การรักษาด้านรังสีรักษา
วิชาชีพพยาบาลคือวิชาชีพที่ทำหน้าที่ดูแลคนไข้ ตั้งแต่การดูแล การป้องกัน การส่งเสริมสุขภาพ รวมถึงการฟื้นฟูสภาพหลังจากที่เจ็บป่วยไม่สบายไปแล้วเนี่ย โดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ หรือว่าความรู้ที่เราได้ศึกษาเล่าเรียนมาเนี่ยประเมินอาการหรือว่าความต้องการการพยาบาลที่เขาเป็นที่เขามี จากนั้นเนี่ยมีการประเมินผลว่าเขาดีขึ้นหรือไม่ เพราะฉะนั้นวิชาชีพพยาบาลคือใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์ในการดูแลผู้ป่วย ปัจจุบันเราจะใช้ concept คำว่า holistic care คือไม่ได้ดูหรือว่าดูแลด้านร่างกายอย่างเดียวเท่านั้น ก็คือเราจะดูแลองค์รวมก็คือร่างกาย จิตใจ รวมไปถึงสังคมและจิตวิญญาณกันเลยทีเดียว ก็เลยเรียกว่า holistic care นะคะ ก็คือดูแลเป็นองค์รวม ถามว่าเสน่ห์คืออะไร เสน่ห์คือสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราทำแล้วเรารักอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าอย่างเช่นเรารักเด็ก เราก็จะมีแผนกที่เป็นแผนกกุมารเวชดูตั้งแต่ newborn คนไข้ที่เพิ่งคลอดอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็น setting ที่เกี่ยวกับดูแลเรื่องเด็ก แต่ถ้าเกิดเราชอบงานที่ท้าทาย งานที่รวดเร็ว งานที่ฉุกเฉินอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีแผนกฉุกเฉิน แผนก emergency เพราะฉะนั้นจะค่อนข้างกว้างและหลากหลายมากว่าเราชอบอะไร เสน่ห์ของมันจะอยู่ตรงนั้น
พยาบาลเป็นวิชาชีพที่ทำหน้าที่ดูแลผู้ป่วย เป็นผู้ช่วยแพทย์ โดยการสังเกตและบันทึกความเปลี่ยนแปลงของคนไข้ เพื่อรายงานให้แพทย์ทราบถึงอาการตามลักษณะของโรคที่เป็น ช่วยฟื้นฟูสุขภาพของคนไข้ ช่วยให้คนไข้ปรับตัวเข้ากับภาวะการเจ็บป่วย จัดให้คนไข้มีสิ่งแวดล้อมที่ถูกสุขอนามัย ป้องกันและควบคุมการแพร่ของโรค สอนคนไข้และประชาชนทั่วไปให้รู้จักการดูแลและส่งเสริมสุขภาพ
ตอนเด็กๆก็สงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมทุกคนยกมือไหว้ มีญาติคนหนึ่งใส่ชุดสีขาวเดินมาที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนก็เอ้ยคุณหมอมาแล้ว คุณหมอมาแล้ว จริงๆ พอมารู้ตอนหลังว่าเออจริงๆหมอคนนั้นเนี่ยก็คือพยาบาลนี่เอง ทุกคนก็คือให้เกียรตินะคะ แล้วก็ต่างจังหวัดเนี่ยจะไม่ทราบหรอกว่าใครคือหมอ ใครคือพยาบาล แต่จะเรียกวิชาชีพนี้ จะเรียกบุคลากรทางการแพทย์ โดยเฉพาะคนที่ใส่ชุดสีขาวอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีการให้เกียรติอย่างมากอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าจริงๆถามว่ามีวิกฤตอันหนึ่งที่เกิดขึ้นที่บ้าน คือตอนนั้นคุณพ่อไม่สบาย เป็นโรคหลอดเลือดในสมอง ซึ่งก็เลยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอยู่ครึ่งซีกอย่างเงี้ยค่ะ คล้ายๆเป็นแรงบันดาลใจว่าถ้าเกิดคนในบ้านเจ็บป่วยไม่สบายจริงๆ เราจะมีความรู้ความสามารถไปดูแลคนที่บ้านได้ไหม เพราะฉะนั้นพอ ถึงคราวที่ต้องเลือก entrance อาชีพนี้แหละ คนที่เป็นแรงบันดาลใจของเราอะนะคะ เป็นผู้ที่ได้รับการยอมรับในวิชาชีพพยาบาลอย่างมาก เป็นคนที่ประสบความสำเร็จจนถึงปัจจุบัน ชื่อพี่มาริสาสมบัติบูรณ์นะคะ ตอนนั้นทำงานอยู่ที่ศิริราชนะคะ พี่เขาก็ดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าพยาบาล อันดับแรกเลยที่ประทับใจพี่เขาคือเรื่องบุคลิกภาพ ส่วนเรื่องที่2ก็คือเรื่องของการบริหารงานนะคะ พอได้มาทำงานที่นี่เนี่ย พี่เขาก็ได้ คือเราก็ได้มีโอกาสเป็นลูกน้องที่ใกล้ชิดกันมากเนี่ยค่ะ เพราะว่าก็ได้มาเป็นหัวหน้าพยาบาลของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เช่นเดียวกัน พอได้มาใกล้ชิดกันมากพี่เขาก็ได้สอนเรื่องการทำงาน พยายามบริหารคนยังไง ให้ได้ใจลูกน้องยังไง พัฒนาตัวเองยังไงบ้าง ก็เลยเป็นต้นแบบของการดำรงวิชาชีพพยาบาล จบมัธยมที่โรงเรียนสตรีศรีสุริโยไทย ตอนเรียนมัธยมเนี่ยเป็นคนเรียนวิทย์คณิตนะคะ แต่ถามว่าวิชาคำนวณเก่งมากไหม ไม่ได้เก่งมาก แต่ถามว่าเวลาวิชาชีวะความเข้าใจความท่องจำน่ะจะได้ A จะได้เกรดดีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาเอนทรานเข้ามหาวิทยาลัยมหิดล คณะพยาบาลศาสตร์ศิริราชพยาบาล เริ่มมาศึกษาปริญญาโทค่ะ ที่วิทยาลัยเซนต์หลุยส์แล้วก็เพิ่งจบการศึกษาเมื่อปีการศึกษานี้เพิ่งรับปริญญาไปปริญญาโทค่ะ คือของที่ศิริราชเนี่ยค่ะมันจะเป็นระบบว่าพยาบาลทุกคนจะต้องทำงานที่ศิริราชอย่างน้อย 2 ปี เป็นระบบคล้ายๆการใช้ทุน พอ 2 ปีเสร็จก็จะมีคนออกไปบ้าง แต่ของเราก็ยังทำงานต่อ แล้วก็มีอาจารย์ผู้ใหญ่อยู่ท่านหนึ่งอาจารย์ที่นับถือนะคะ ก็เลยชวนมาว่าสนใจไหมที่จะมาทำงานใหม่ๆ มาทำอะไรใหม่ๆกันที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ก็เลยทำมาจนถึงปัจจุบัน ผลงานที่โดดเด่นเนี่ยก็จะเป็นพยาบาลที่เป็นผู้ประสานงานวิจัย เก็บ collect data อะไรต่างๆ จนได้งานวิจัยสำเร็จขึ้นมาอยู่ 2-3 ชิ้นที่ศิริราช ร่วมกับอาจารย์แพทย์และทีมเป็น Nurse Coordinator อันนั้นคือ1ชิ้น ส่วนเรื่องที่2เนี่ยเนื่องจากว่าเราได้มีโอกาสที่ไปศึกษาต่อเฉพาะทางตั้งแต่ศิริราชเนี่ยเรื่องของการดูแลผู้ป่วยมะเร็งที่เป็นหลักสูตรอินเตอร์นะคะ พอได้กลับมาปุ๊บเนี่ยก็ได้เข้าทีมที่เป็นพยาบาลวิเทศสัมพันธ์ของฝ่ายการพยาบาล เพราะฉะนั้นเราก็จะทำหน้าที่ต้อนรับทำหน้าที่วิเทศผู้ป่วยและคนดูงานต่างประเทศ และร่วมกัน setting course นะคะเป็นหนึ่งในอาจารย์ผู้สอน แต่เป็นหลักสูตร basic พื้นฐานนะคะคือภาษาอังกฤษกับวิชาชีพพยาบาล เพราะฉะนั้นผลงานที่เราภูมิใจนับจากวันนั้นมาจนถึงวันนี้เนี่ยก็เป็นเวลา 5 ปีกว่าแล้ว มาตั้งแต่ยังไม่มีอะไรเลยนะคะเป็นโครงสร้างตึก ตั้งแต่เราใส่หมวกใส่รองเท้าบูทเดินตรวจงานเอง เก็บ defect งานเองต่างๆ ดีไซน์ห้อง ดีไซน์ระบบวางระบบ การเลือกคัดเลือกคนเข้าทำงานนะคะการวางระบบต่างๆ จนทำได้จนถึงทุกวันนี้ก็เป็นผลงานที่ภูมิใจที่สุดอย่างหนึ่งค่ะ ถ้าสไตล์ที่โดดเด่นก็คือคิดว่าเชี่ยวชาญในงานที่ทำโดยเฉพาะสิ่งที่เราทำมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยก็คือเราสามารถดูแลคนไข้แก้ปัญหาให้คนไข้ได้นะคะเพราะฉะนั้นคนไข้ที่เข้ามาเนี่ยอันดับแรกเขาคงจะมองบุคลิกภาพก่อนพยาบาลยิ้มแย้มแจ่มใสไหมน่าเข้าหาหรือเปล่า เรามีความสามารถพอที่จะช่วยเหลือเขาได้ไหมเพราะฉะนั้นคิดว่า2ส่วนนี้ถ้าเรามีพร้อมเราสามารถดูแลคนไข้ได้
อาชีพพยาบาลเป็นอาชีพที่สำคัญอย่างยิ่งในระดับโลก ผู้คนต่างให้ความสำคัญ และสภาพยาบาลระหว่างประเทศ International Council of Nurses หรือ ICN องค์กรวิชาชีพพยาบาล ได้กำหนดให้วันที่ 12 พฤษภาคมของทุกปี เป็นวันพยาบาลสากล โดยเริ่มครั้งแรกเมื่อปี พ.ศ. 2514 ทั้งนี้วันที่ 12 พฤษภาคม ซึ่งเป็นวันเกิดของมิสฟลอเรนซ์ ไนติงเกล ผู้ก่อกำเนิดวิชาชีพการพยาบาล และเป็นผู้ที่มีอุดมการณ์ตั้งใจจะบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เพื่อมวลมนุษย์อย่างแท้จริง จนเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก และได้รับการยกย่องเป็นสุภาพสตรีแห่งดวงประทีป The Lady of the Lamp
ส่วนของกระบวนการทำงานที่เป็นเขาเรียกว่า direct nursing care คือการเจาะเลือดทำแผลฉีดยา การให้ความรู้การให้ข้อมูลเนี่ยอันนี้เป็นงานประจำที่เราทำทุกวันอยู่แล้ว ไม่เพียงเท่านั้นเรายังมีการติดตามเพื่อมาให้ความรู้การปฏิบัติตัวที่ป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก หรือป้องกันไม่ให้มีอาการข้างเคียงหลังจากที่รักษาเสร็จไปแล้วก็ทำงานตลอดเนี่ยค่ะส่วนของกระบวนการทำงานที่ผู้ป่วยทราบว่าตัวเองเป็นมะเร็ง และมีแผนการรักษาที่จะต้องฉายรังสี ซึ่งเป็นหนึ่งในการรักษาหลักของคนไข้กลุ่มนี้เนี่ยก็สามารถนำประวัตินะคะเข้ามาปรึกษาแพทย์ได้ จากนั้นพอแพทย์วางแผนการรักษาเรียบร้อยนะคะเราก็จะมีการประเมินแล้วก็วางแผนการรักษาร่วมกันกับแพทย์ เพื่อที่จะจำลองการรักษาด้วยการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ จากนั้นเนี่ยเราก็จะดูแลคนไข้ที่มาฉายแสงต่อเนื่องทุกวัน เราทำงานร่วมกับถ้าเป็นทีมผู้ให้บริการ Healthcare Provider เนี่ยเราก็จะทำงานร่วมกับหลักๆนะคะก็คือแพทย์ พยาบาล ผู้ช่วยพยาบาล แล้วก็ถ้าเป็นใน setting ของรังสีมะเร็งวิทยาเองเนี่ยเราจะมีรังสีแพทย์ นักฟิสิกส์การแพทย์ รวมถึงเจ้าหน้าที่ธุรการอะไรต่างๆ อันนี้คือ unit หนึ่งที่เป็น multidisciplinary ที่เราเรียกว่าอย่างนั้น แต่ถ้าเกิดเป็นในแผนกอื่นๆ ก็จะมีนักโภชนากร นักสังคมสงเคราะห์นะคะที่ดูแลเรื่อง จิตสังคมของคนไข้นะคะดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายสิทธิประโยชน์อะไรต่างๆนะคะที่ร่วมการทำงานร่วมด้วยค่ะ ความยากของงานประเภทนี้อย่างที่บอกคือเราเป็นผู้ให้บริการทางด้านสุขภาพ นอกจากเขาเจ็บป่วยอย่างที่บอกทางกายแล้วเนี่ยใจเขาก็จะป่วยด้วย เพราะฉะนั้นอารมณ์ที่มาความต้องการที่มาความคาดหวังที่มา มันจะเป็นความท้าทายและความยากในแต่ละวันที่เราต้องดีลกับปัญหาที่ต่างกันในแต่ละวัน คือเขาต้องการความช่วยเหลืออย่างรีบด่วนนะคะ เพราะฉะนั้นความอดทนสำคัญ ความเชี่ยวชาญและความรู้ในวิชาชีพต้องแม่น การคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหาให้ทันท่วงที พวกนี้คือความยากของวิชาชีพ คุณสมบัติที่ดีสำหรับผู้ที่อยากจะมาเป็นพยาบาล อันดับแรกเลยเราควรจะมีใจรักงานบริการ มีเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพพยาบาลก่อน เห็นคุณค่าในวิชาชีพนะคะ เคารพสิทธิมนุษยชน อันนี้เป็นคุณสมบัติข้อแรกที่ควรจะมีก่อนว่าใจเราได้ไหม มาทางนี้ไหมนะคะ ส่วนคุณสมบัติที่ 2 แน่นอนคือเรื่องความรู้ความสามารถ ส่วนทางด้านที่ 3 พี่คิดว่าเป็นคุณลักษณะที่ดีเกี่ยวกับเรื่องมนุษยสัมพันธ์ เกี่ยวกับเรื่อง บุคลิกภาพ การทำงานร่วมกันเป็นทีมเข้ากับผู้อื่นได้ดี มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ทักษะการเจรจาต่อรองกับผู้ป่วยเป็นข้อสำคัญ เพราะฉะนั้นคุณสมบัติหลักๆ 3 ด้าน น่าจะทำให้น้องเป็นพยาบาลที่ดีได้ ถ้าเป็นเส้นทางของความสำเร็จในวิชาชีพพยาบาลนะคะ จะขอแบ่งเป็นหลักๆ ใหญ่ๆ อยู่ 3 ด้าน ถ้าน้องเข้ามาทำงานในโรงพยาบาลนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยเราจะมีอยู่ 2 ด้าน น้องสามารถเติบโตในสายวิชาชีพได้ ก็จะแบ่งเป็นทางด้านบริหาร ก็พอน้องเข้ามาทำงานอยู่ในช่วง 3-5 ปี ก็จะมีการศึกษาต่อนะคะ พอศึกษาต่อปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีการคัดเลือกคุณสมบัติอะไรต่างๆ ดูคุณลักษณะทางด้านทักษะการบริหารงานนะคะ แล้วก็มีการคัดเลือกเข้าสู่ตำแหน่ง ซึ่งอันนั้นคือทางด้านบริหาร และบริหารเนี่ยอย่างเช่น สายอาชีพของพี่นะคะ ก็คือการเติบโตต่อไปก็จะขึ้นเป็นถึงลักษณะของหัวหน้าลักษณะกลุ่มงาน โตที่สุดในโรงพยาบาล 1 คนในโรงพยาบาลจะเป็นหัวหน้าพยาบาล นี่คือสายบริหารที่โตขึ้นไปเรื่อยๆ จะสังเกตที่หมวก ถ้าเกิดน้อง RN จบใหม่ RN หรือว่า Register Nurse จบใหม่เนี่ยจะมีขีดเดียวดำๆ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยได้เป็นหัวหน้าพยาบาลจะมี 2 ขีด หัวหน้าหน่วยมี 2 ขีด ใหญ่ขึ้นมาอีกเป็นลักษณะของ ผู้บริหารขั้นสูงเนี่ย ก็จะหมวกเส้นทึบๆสีดำๆ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่เราสามารถสังเกตเห็นได้ง่าย อันนี้คือสายบริหารนะคะเป็นตัวอย่าง ส่วนอีกสายหนึ่งที่จะสามารถเติบโตในวิชาชีพได้เนี่ยก็คือสายปฏิบัติการนะคะ ในโรงพยาบาลหรือว่าในหน่วยงานหรือใน setting ที่น้องทำงานเนี่ย น้องสามารถทำงานอะไรก็ได้ที่เป็นการพัฒนาคุณภาพทำงานวิจัยในหน่วยงานนะคะ แล้วก็สามารถเรียนต่อเฉพาะทาง ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือทางด้านวิชาการ ซึ่งนั่นคือสายอาจารย์ไปเลย ตามรูปแบบของมีผลงานวิจัยนะคะ เป็นของทำผศ.ทำรศ.ทำศาสตราจารย์ค่ะ อันนั้นก็จะเป็นอีกระบบหนึ่งค่ะ อยากจะบอกว่าถ้าใครได้เข้ามาในวิชาชีพได้เป็นพยาบาลแล้วเนี่ยจะบอกว่ามัน lifelong มันก็อยู่ในกระแสเลือดตลอดชีวิต น้องสามารถเป็นพยาบาลได้ตลอดชีพแหละ แต่ถามว่าปฏิบัติงานหรือว่ามีการจ้างงานได้อายุมากสุดเท่าไหร่เนี่ยจะคล้ายๆกับในระบบราชการ ซึ่งก็คือเกษียณอายุเมื่ออายุ 60 แต่อย่างตัวอย่างที่พี่จะยกให้ก็คือ ถ้าน้องมีความรู้ความสามารถมีศักยภาพเพียงพอ อย่างเช่นหัวหน้าพยาบาลโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เนี่ยณปัจจุบันท่านก็อายุ 70 71 72 ก็ยังมีคนจ้างงาน แล้วก็ยังเล็งเห็นความสามารถ และยังทำหน้าที่หัวหน้าพยาบาลที่ดีได้จนถึงปัจจุบัน แต่ถามว่าด้วยความที่เป็น พยาบาลไปแล้วในวิชาชีพในกระแสเลือดเนี่ยน้องสามารถเป็นพยาบาลได้ตลอดชีวิต พูดถึงข้อดีข้อเสียที่พี่รู้สึกเองที่เข้ามาเป็นวิชาชีพพยาบาลเนี่ยอย่างที่บอกรู้สึกเป็นวิชาชีพที่มีเกียรติได้ช่วยเหลือคน อันนั้นคือทำตามความฝันของตัวเอง เพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าเอ้ยชีวิตอาชีพนี้มันมีแต่ข้อดีจังเลย แต่อีกข้อนึงที่เรารู้สึกว่ามันเป็นข้อดีที่พี่คิดได้เลยเนี่ยพี่รู้สึกว่าเราได้ทำบุญทุกวัน โดยที่เราไม่ต้องหาเวลาไปวัด นั่นคืองานประจำที่เราทำทุกวัน ถ้าทำด้วยใจเราได้บุญอย่างง่าย ๆ ได้ทุกวัน ส่วนข้อเสียหรือว่าข้อที่เรารู้สึกว่าทำไมเราต้องทำงานตลอด 24 ชั่วโมง ก็อาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้วงจรชีวิตของพยาบาลคนคนนั้นเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป อาจจะไม่มีเวลาส่วนตัวหรือว่าการดำเนินชีวิตเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นการขับถ่ายการหลับนอน เพราะฉะนั้นจะขึ้นอยู่กับ setting ที่ตัวเองอยู่ด้วย
ชื่อนายอมรเทพวงศ์พรหมานะครับเรียนอยู่คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลชั้นปีที่ 4 นะครับ ส่วนตัวผมก็เป็นคนที่ชอบงานบริการแล้วก็ชอบงานช่วยเหลือผู้อื่นอยู่แล้วนะครับผมก็เลยได้เล็งเห็นว่าอาชีพพยาบาลเป็นอาชีพหนึ่งที่เราสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้แล้วก็ทำให้เขากลับไปมีสุขภาพที่ดีได้แล้วก็ไปมีความสุขได้เหมือนเดิมครับ ในส่วนตัวผมนะครับก็จะถนัดในงานอุบัติเหตุนะครับก็คือจะถนัดการพยาบาลผู้ป่วยที่รับอุบัติเหตุมาเข้ามาโรงพยาบาลในอันดับแรกก็จะถนัดในงานส่วนนี้มากที่สุดครับเป้าหมายในอนาคตของผมหลังจากเรียนจบก็คืออยู่ในสายงานการพยาบาลนะครับที่จะเป็นผู้ที่ช่วยเหลือผู้ป่วยโดยตรงเป้าหมายต่อไปผมก็คือการเรียนต่อครับเรียนต่อเพื่อกลับมาพัฒนาอาชีพเพื่อให้ดียิ่งขึ้น
อาจารย์อรุณรัตน์คันธานะคะ ก็เป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่ภาควิชาการพยาบาลรากฐานนะคะ คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ สำหรับคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ก็จะมีหลักสูตรที่เราเปิดการเรียนการสอนอยู่ ก็จะมีหลักสูตรปริญญาตรี ปริญญาโท แล้วก็ปริญญาเอกอะค่ะสำหรับปริญญาตรีนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าเราก็จะเรียนทั่วๆไป คือเราจะเรียนทั้งหมด 4 ปีนะคะ แล้วก็จบแล้วเนี่ยก็จะเป็นพยาบาลทั่วไป คือจะเรียนทั่วๆไปเรียนทุกอย่างที่พยาบาลควรจะต้องเรียนรู้อะค่ะ พอ 4 ปีปุ๊บเนี่ยค่ะนักศึกษาจบก็จะเป็นพยาบาล พยาบาลก็จะไปทำงานตามวอร์ดเฉพาะของแต่ละคนอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ อย่างเช่นว่าจบไปแล้วอาจจะไปอยู่ในวอร์ดดูแลผู้ป่วยที่เป็นเด็กอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งถ้าเกิดพยาบาลท่านนั้นมีความสนใจที่จะศึกษาต่อ ก็สามารถที่จะเข้ามาศึกษาต่อในระดับปริญญาโทได้ ศึกษาเพิ่มเติมรายละเอียดที่ให้เกิดความรู้ความชำนาญมากขึ้น แล้วก็ระดับปริญญาเอกก็จะเป็นอะไรที่ซับซ้อนมากขึ้น เรียนในองค์ทฤษฎีความรู้ต่างๆ ซึ่งก็จะเหมาะสำหรับกลุ่มที่จะเป็นนักวิชาการหรือว่าทำวิจัยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะมาศึกษาได้ ปีหนึ่งเนี่ยอาจจะเริ่มเรียนเป็นพื้นฐานทางด้านพยาบาลสักเล็กน้อย เป็นองค์ความรู้เล็กๆ พอชั้นปี2อะค่ะเขาจะได้เรียนมากขึ้น จะเริ่มมีวิชาที่เป็นทักษะพื้นฐานทางการพยาบาลนะคะ ในส่วนของเลคเชอร์แล้วก็มีการปฏิบัติจริง เราจะจำลองเหมือนห้องสถานการณ์เหมือนคล้ายๆหอผู้ป่วยอย่างเงี้ยค่ะ ให้นักเรียนเนี่ยเข้าไปฝึกตรงส่วนนั้นให้เกิดความชำนาญก่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฉีดยานะคะ พยาบาลต้องฉีดยาเป็นให้ยาคนไข้ได้ แล้วก็เรื่องของการดูดเสมหะให้อาหารอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเราก็จะไปฝึกในห้องนั้นให้เกิดความชำนาญก่อนที่เขาจะขึ้นฝึกปฏิบัติบนหอผู้ป่วย ส่วนของชั้นปีที่3เนี่ยเราจะลงการเรียนการสอนในการให้การพยาบาลผู้ป่วย ซึ่งเราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 ส่วนด้วยกันก็คือว่าผู้ป่วยทางด้านอายุรศาสตร์ ก็คือรักษาด้วยยา การดูแลผู้ป่วยทางด้านศัลยศาสตร์ ที่เกี่ยวกับเรื่องของการผ่าตัดนะคะ แล้วก็การดูแลผู้ป่วยเด็กนะคะ เด็กก็คือตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึงอายุไม่เกิน 15 ปีอะค่ะ แล้วก็รวมถึงเรื่องของนารีเวชแล้วก็การทำคลอดสูติศาสตร์ ซึ่งนักเรียนทุกคนก็จะได้เรียนทั้งหมดทั้งทฤษฎีแล้วก็ควบคู่กับการฝึกปฏิบัติบนหอผู้ป่วย แล้วพอชั้นปีที่ 4 ใช่ไหมคะ นักศึกษาก็จะเริ่มฝึกปฏิบัติโดยออกปฏิบัตินอกสถานที่แล้วก็อาจจะมีไปฝึกที่ต่างจังหวัดด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำคลอด การออกชุมชนอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่เป็นปีสุดท้ายแล้วในการที่เขาจะเตรียมความพร้อม เพื่อที่จะเป็นพยาบาลที่แท้จริงก่อนที่เขาจะจบออกไปเป็นพยาบาล
สำหรับเกณฑ์ในการเข้าคณะพยาบาลศาสตร์นะคะ อันดับแรกเลยคือต้องจบสายวิทยาศาสตร์ เกรดเฉลี่ยประมาณ 2.75 นะคะจะต้องสอบผ่านไม่ว่าจะเป็นข้อสอบข้อเขียนหรือ ข้อสัมภาษณ์ของคณะค่ะ ข้อ 3 ก็คือต้องเป็นคนที่มีความประพฤติดีสุขภาพดี แล้วก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อการเรียนทั้ง 4 ปีค่ะ แล้วก็ข้อ 4 ก็คือต้องสามารถที่จะ ใช้ชดใช้ทุนได้ภายหลังสำเร็จการศึกษาค่ะสำหรับวิชาที่เน้นก็คงเป็นวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะเพราะว่าเป็นวิชาที่เปอร์เซ็นต์ที่ต้องใช้อะค่ะค่อนข้างเยอะแล้วก็เวลาเข้ามาจริงๆแล้วก็ต้องเรียนวิทยาศาสตร์หลายวิชาค่ะ
สำหรับผู้ที่สนใจศึกษาด้านการเป็นพยาบาล สถาบันที่เปิดสอนมีดังต่อไปนี้ครับ คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาลัยพยาบาล สภากาชาดไทย วิทยาลัยพยาบาล บรมราชชนนี วิทยาลัยพยาบาลเกื้อการุณ วิทยาลัยพยาบาลกองทัพบก นอกจากนี้ยังสามารถดูข้อมูลสถาบันต่างๆ ที่เปิดสอนได้จากเว็บไซต์ TruePlookpanya ครับ
ค่ะสำหรับการเป็นพยาบาลหรือการเข้ามาเรียนพยาบาลเนี่ยนะคะต้องมี 3H ค่ะคือ Head Hand แล้วก็ Heart สำหรับ Head ในการที่จะเป็นพยาบาลที่ดีนั้นเราต้องมีความรู้ก็คือเราต้องเปิดรับองค์ความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับการพยาบาลที่เราจะเข้ามาเรียนที่อาจารย์เขาจะมอบให้เราสำหรับ Hand เป็นพยาบาลต้องมี Good Hand คือเราสามารถให้หัตถการให้การพยาบาลเขาได้ส่วนเรื่อง Heart นะคะเป็นสิ่งที่สำคัญอันดับหนึ่งในการเรียนวิชาชีพนี้เราอยากช่วยคนเนาะเราอยากช่วยเขาให้เขามีรอยยิ้มให้เขามีความสุขทั้งกายทั้งใจกลับบ้านอะพอเราขึ้นไปบนหอผู้ป่วยจริงๆเราได้ทำมันจริงๆแล้วมันก็เป็นความอิ่มเอมใจอย่างบอกไม่ถูกแล้วก็เป็นความสุขอย่างบอกไม่ถูกว่าเนี่ยคือสิ่งที่เราได้ทำให้กับคนไข้แล้ว Heart เป็นตัวที่สำคัญที่สุดถ้าน้องๆมีใจรักที่อยากจะมาทำในวิชาชีพนี้จริงๆน้องๆไม่ต้องกลัวค่ะให้น้องๆสมัครสอบแล้วก็เอ็นให้ติดแล้วก็เข้ามาเป็นน้องของพี่ในคณะนี้ค่ะ
ความสุขในวิชาชีพที่ได้มาเป็นพยาบาลนะคะ ใจเราต้องมาก่อน คือถ้าใจเรารักทำสิ่งที่รักไม่มีอะไรยาก ไม่มีอะไรที่เป็นทุกข์ วันนี้ถ้าเรามีปัญหาเราแก้ปัญหาให้คนไข้ไม่ได้ เราแบกความทุกข์กลับบ้าน วันพรุ่งนี้ถ้าเราคิดหาทางมาช่วยเขาได้ใหม่ แล้วเราประสบความสำเร็จและช่วยเขาได้อย่างเงี้ยค่ะ มันจะได้รับกลับมาเหมือน2เท่า3เท่า เราจะรู้สึก fulfill ในความรู้สึกของตัวเอง มันเหมือนจะมีพลังทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือเรื่องใจอันดับที่1ส่วนทางด้านความรู้ความสามารถอย่าหยุดนิ่ง คนไข้ทุกคนต้องการ professional หรือต้องการวิชาชีพ นะคะ ก็คือต้องมีความรู้ที่จะสามารถช่วยเขาได้ เพราะฉะนั้นการศึกษาเพิ่มเติมไม่มีวันหยุดสำหรับวิชาชีพ จริงๆ คือเราศึกษากับคนไข้ทุกคนทุกวัน คนนี้ทำอะไรดีขึ้น เราปรับเปลี่ยนวิธีการที่เราสามารถให้เขาได้เนี่ย เราปรับได้ทุกวัน เพราะฉะนั้นอย่าหยุดนิ่งในวิชาชีพค่ะ
ผู้ป่วยมีความคาดหวังที่จะได้รับการพยาบาลที่ดี ถูกต้อง เหมาะสม และรวดเร็ว มีความปลอดภัยได้มาตรฐาน การเป็นพยาบาลที่ดี นอกจากจะต้องเป็นผู้มีความรู้ความสามารถตามวิชาชีพแล้ว ยังจำเป็นจะต้องมีมนุษยสัมพันธ์ ทักษะการสื่อสารที่ดี มีความรับผิดชอบ อดทน และเสียสละ เพื่อดูแลผู้ป่วยคนแล้วคนเล่าที่เดินเข้ามาพร้อมกับความทุกข์ และเดินจากไปพร้อมกับความสุข และนี่คือความภาคภูมิใจของพวกเขา พยาบาล นางฟ้าชุดขาวผู้ใจดี